อ่าสวัสดีครับวันนี้มี แอล สิบห้า ศูนย์หนึ่ง KUBOTA ครับ มาเสนอขายหนึ่งคันครับเก่าญี่ปุ่นเลยครับ นี่เก่าญี่ปุ่นเพิ่งลงตู้มาเลย ดูสภาพโดยรวมครับผม รถสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยมาก นี่รถยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ ยางหลังก็จะเป็น แปดจุดสามทับแปด ยี่สิบสอง ครับ ดอกแน่นๆไม่มีร้าวสวยจัด ระบบหาง พี ที โอ ใช้งานได้ปกติทุกระบบครับ นี่รถยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ สีสดมากสวยมากครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมาดู ชั่วโมงการทำงานหน่อย ชั่วโมงการทำงานก็จะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบหกชั่วโมงครับ ดูระบบแผ่นไม้หน้าปัด เกียร์อะไร อ่าระบบติดอ่าเปิดแต่ดิแต่ดังไหมแต่ดังไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวหน่อย นี่ไฟเลี้ยวทำงานครับ นี่ไฟเลี้ยวใช้งานได้หมดครับ ไฟหน้านี่ไฟหน้า เปิดสวิตช์ อ่าไฟหน้าอ่าสูงต่ำได้หมดครับ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดิ สตาร์ทเครื่องนี่ไม่ต้องเผาหัวเลยครับนี่ โอ้ติดง่ายมากครับ นี่เดี๋ยวมาดูเครื่องนี่ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยครับเนี่ย นี่วัดลงวัดรอบใช้งานได้หมดครับ วัดรอบใช้งานได้เนี่ยดูญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยครับเนี่ย แบตยังแบตญี่ปุ่นเลยครับ เดิมๆในญี่ปุ่นเลยครับเนี่ยเพิ่งลงตู้มาเลย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเครื่องนี้ครับเครื่องดีไหม โอ้ไม่มีไอเลยครับ ไม่มีน้ำมันกระเด็นเลย แห้งแกก ดูหม้อน้ำหน่อยดูหม้อน้ำ โอ้หม้อน้ำนิ่งเลยครับ สงสัยมีวาล์วน้ำอยู่ อ่าลองขับหน่อยนี่ลองขับหน่อย อ่าKUBOTA L หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง สิบห้าแรงครับเก่าญี่ปุ่น โอ้เงียบเงียบเลยครับวิ่งเงียบเงียบเลย เงียบเงียบนิ่มๆเลยครับไม่มีหอน นี่ อ่า ยกยกไฮดรอลิก ให้ดูไฮดรอลิกหน่อย นี่ไฮดรอลิกขึ้นอย่างไวครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ รถสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับนี่รถยังไม่ล้างนะครับนี่ เพิ่งลงตู้มาเลย ใช้งานในทุกระบบครับ สนใจมาดูรถได้ที่หน้าโรงพยาบาลโคกเจริญครับ อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก แปด เจ็ด หนึ่ง เหมาะกับงานสวนงานไร่มากเลยครับนี่ สภาพสวยมาก ขอบคุณครับ